ข่าวดี New&Nice ขอเชิญชวนศิลปินอิสระในประเทศไทยทุกท่าน ที่มีผลงานเพลงเป็นของตัวเอง และอยากจะเผยแพร่ผลงานของท่านออกไปสู่ทั่วโลก ง่ายๆ เพียงท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ซาวด์ไฟเออร์ ได้ผ่านทาง Google Play หรือ Play Store และอัปโหลดผลงานของท่านในรูปแบบ MP3 หรือ MP4 เพียงเท่านี้ผลงานเพลงของท่านก็จะได้รับการโปรโมทผ่านทางแอป ซาวด์ไฟเออร์ แล้ว และได้รับสิทธิ์การจัดอันดับเพลง 10 อันดับ ผ่านทางคลื่นวิทยุออนไลน์ C99.FM อีกด้วยค่ะ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage New and Nice Music Academy หรือ newkidnice.com ค่ะ
ดาวน์โหลด ซาวด์ไฟเออร์ Application สำหรับนักดนตรีได้แล้ววันนี้ เพียงอัปโหลดวิดีโอเพลงต้นฉบับของคุณลงบนแอป คุณก็จะสามารถเข้าร่วมการประกวด และเชื่อมโยงกับเครือข่ายวงการดนตรีระดับมืออาชีพทั่วโลก ซาวด์ไฟเออร์ Application พร้อมดาวน์โหลดได้แล้วทั้งบน Apple Store และ Google Play ดาวน์โหลดได้เลย